กรังด์ปรีซ์ประกาศความพร้อมจัดงานบางกอกยูสคาร์โชว์ครั้งที่ สิบสี่ ตอกย้ำความเป็นผู้นำงานขายรถยนต์มือสอง พร้อมผนึกกำลังพันธมิตรจัดประมูลรถยนต์ในงาน บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ประกาศจัดงานมหกรรมรถยนต์มือสองครั้งที่ สิบสี่ ภายใต้คอนเซปต์ One Stop Shopping ครบจบในที่เดียว พร้อมจับมือร่วมกับกรุงศรีออโต้และสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ยกระดับการจัดงานเข้าสู่ระดับสากล มุ่งมั่นสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค การันตีรถยนต์ในงานทุกคัน อัดโปรโมชั่นและข้อเสนอสุดเร้าใจสำหรับลูกค้าในงาน พิเศษเตรียมจับมือพันธมิตรจัดประมูลรถยนต์มือสอง ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ โดยงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณด้านหลังอาคารชาเลนเจอร์ หนึ่งถึงสอง อิมแพ็ค เมืองทองธานี นายจตุรนต์ โกมลมิศร์ กรรมการบริหาร ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน ในฐานะประธานจัดงานมหกรรมรถยนต์มือสอง หรือบางกอกยูสคาร์โชว์ ครั้งที่ สิบสี่ เปิดเผยว่าในฐานะผู้บุกเบิกการจัดงานแสดงรถยนต์ในประเทศไทย ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นให้ธุรกิจยานยนต์ในประเทศไทย ผ่านพ้นวิกฤตและกลับมาเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง โดยมีความเชื่อมั่นว่าตลาดรถยนต์มือสองเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนและกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยให้มีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง แม้ในช่วงที่ผ่านมาจะได้รับผลกระทบอยู่บ้างจากทั้งปัญหาโรคระบาดไปจนถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แต่ตัวเลขตลาดรถยนต์มือสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมายังคงมีตัวเลขการเติบโตอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมียอดขายรวมทั้งสิ้น หกถึงเจ็ด แสนคัน และคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะยังคงมีอัตราการเติบโตกว่า แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นายจตุรนต์กล่าวต่อไปอีกว่าการจัดงานมหกรรมรถยนต์มือสองครั้งที่ สิบสี่ ยังคงได้รับความไว้วางใจจากทั้งบริษัทรถยนต์ชั้นนำผู้ประกอบการธุรกิจรถยนต์มือสองเข้าร่วมสนับสนุนให้เกิดการจัดงานแสดงรถยนต์ใช้แล้วมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การจัดขึ้นเพื่อตอบรับและอำนวยความสะดวกต่อความต้องการของผู้บริโภคที่จะเข้ามาเลือกซื้อรถภายในงาน แต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงความตั้งใจจริงที่จะยกระดับมาตรฐานการจัดงานให้มีความเป็นสากล ทั้งการการันตีคุณภาพรถจากผู้จำหน่าย การจัดแคมเปญโปรโมชั่นที่มากกว่า หรือเทียบเท่ากับรถรุ่นใหม่ด้วยมาตรฐานการจัดงานอย่างมืออาชีพนายจตุรนต์กล่าวต่อไปอีกว่าในปีนี้เรายังคงยึดคอนเซปต์ One Stop Shopping ครบจบในที่เดียว เพราะเรายังคงมีพันธมิตรที่ดีอย่างกรุงศรีออโต้ ที่เข้าร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักในการจัดงานมาอย่างยาวนาน พร้อมทั้งร่วมออกบูธและนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษจากบริการกรุงศรียูสคาร์ในการอนุมัติสินเชื่อให้กับลูกค้าภายใน สิบห้า นาที พร้อมรับข้อเสนอผ่อนสบายสูงสุดนาน แปดสิบสี่ เดือน และของสมนาคุณมากมาย ซึ่งจะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์มือสองได้ง่ายขึ้น นอกจากพันธมิตรที่เข้าร่วมงานนำรถมาจัดแสดงภายในงานเป็นประจำทุกปี เรายังได้จับมือร่วมกับบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลจำกัด นำรถมือสองสภาพดี คุณภาพเยี่ยมมาจัดประมูลให้แก่ผู้ที่สนใจภายในงานมากกว่าร้อยคันอีกด้วย ซึ่งการจัดประมูลรถมือสองจะจัดขึ้นทุกวันเสาร์อาทิตย์บริเวณลานจอดรถด้านหลังอาคารชาเลนเจอร์ หนึ่งถึงสอง Impact เมืองทองธานี นายจตุรนต์ยังกล่าวต่อไปอีกว่า ประเทศไทยมีการซื้อขายรถยนต์รุ่นใหม่ในแต่ละปีเป็นตัวเลขจำนวนมหาศาล จึงส่งให้มีการหมุนเวียนของรถยนต์ใช้แล้วในตลาดเป็นจำนวนมาก ตลาดรถยนต์ใช้แล้วจึงเป็นตลาดใหญ่ที่มีศักยภาพสูงมาก เพราะยังมีกลุ่มผู้บริโภคที่นิยมความคุ้มค่า และไม่ต้องการใช้จ่ายเงินจำนวนมากไปกับรถใหม่ป้ายแดง กรังด์ปรีซ์จึงเป็นผู้ริเริ่มในการจัดงานบางกอกยูสคาร์โชว์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการซื้อขายรถยนต์ใช้แล้วมาจนถึงปัจจุบัน นายจตุรนต์กล่าว นายจตุรนต์กล่าวเสริมว่าอีกหนึ่งเรื่องยืนยันถึงคุณภาพการจัดงาน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถภายในงาน คือการที่คณะผู้จัดงานร่วมกับทางสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว พร้อมด้วยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองทุกบริษัท สร้างความเชื่อมั่นด้วยการพร้อมใจกันลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกัน เอ็ม โอ ยู เพื่อการันตีและรับประกันคุณภาพรถยนต์ที่ถูกนำมาจัดจำหน่ายภายในงานมาโดยตลอด สำหรับงานในปีนี้งานบางกอกยูสคาร์โชว์ครั้งที่ สิบสี่ จะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด One Stop Shopping หรือครบจบในที่เดียว ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณด้านหลังอาคาร Challenger Hall หนึ่งถึงสอง Impact เมืองทองธานี มีผู้ประกอบการจำหน่ายรถยนต์มือสอง และอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์เข้าร่วมงานเป็นจำนวน สิบ ราย โดยจะนำรถยนต์หลากรุ่นจากแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นและยุโรปมากกว่าร้อยคันมาจัดแสดง ซึ่งประกอบด้วยบริษัท เอ พี Auto Master โย รัชดา รถเศรษฐี Target Center ที พี เอ็ม Millennium Auto คาซัม บราโว ออโต้ สยามอินเตอร์การประมูล บริษัทเทคโนเซล เฟร และธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายจตุรนต์กล่าวในที่สุด มหกรรมรถยนต์มือสองครั้งที่ สิบสี่ หรือบางกอกยูสคาร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์ประตูเปิดเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ประตูเปิดเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น สถานที่จัดงานบริเวณด้านหลังอาคารชาเลนเจอร์ หนึ่งถึงสอง อิมแพ็ค เมืองทองธานี
เรียนผู้ร่วมให้การสนับสนุนการจัดงานและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมในฐานะประธานจัดงานบางกอกยูสคาร์โชว์ครั้งที่ สิบสี่ มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ในฐานะที่มีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์มาโดยตลอด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของตลาดรถยนต์มือสอง ที่เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ภายในประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน จึงได้ร่วมกับพันธมิตรในธุรกิจรถยนต์มือสองกว่า สิบ บริษัท จัดงานในครั้งนี้ขึ้น อาทิ เอ พี Auto Master โยรัชดา รถเศรษฐี Target Car Center ที พี เอ็ม Millennium Auto คาซัม Bravo Auto สยามอินเตอร์การประมูล บริษัทเทคโนเซลเฟนส์ให้บริการติดตั้งฟิล์มกรองแสง รถยนต์มือสอง และธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ที่ตอบโจทย์ทุกบริการด้านสินเชื่อ รถยนต์มือสอง โดยมีความมุ่งมั่นว่าจะช่วยกันยกระดับและมาตรฐานของตลาดรถยนต์มือสอง หรือรถยนต์ใช้แล้วให้มีความเป็นสากลมากขึ้น ผ่านรูปแบบการจัดงานอย่างมืออาชีพ พร้อมสร้างบรรยากาศและรวบรวมรถคุณภาพดี เหมาะแก่การเลือกซื้อขายมาไว้ในงานเดียว สำหรับปีนี้ เราคาดการณ์ว่าตลาดรถยนต์ใช้แล้วจะมีอัตราการเติบโตขึ้น ซึ่งในฐานะผู้จัดงานก็มุ่งหวังว่าจะมีส่วนช่วยผลักดันให้ตลาดรถยนต์ มือสองมีอัตราเติบโตขึ้นด้วยเช่นกัน การจัดงานในครั้งนี้ มุ่งเน้นการคัดเลือกคุณภาพรถยนต์ที่ดีที่สุด และมีความหลากหลาย ให้ได้เลือกชม เลือกซื้อ ครบทุก segment เช่น Eco Car City Car ซีดาน Luxury Car และรถยนต์อเนกประสงค์ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและเข้าถึงไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคได้อย่างครบถ้วน คณะผู้จัดงานพร้อมด้วยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองทุกบริษัท พร้อมสร้างความเชื่อมั่น ให้กับผู้บริโภคที่ซื้อรถภายในงาน ด้วยการลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันหรือ เอ็ม โอ ยู เพื่อการันตีและรับประกันคุณภาพรถยนต์ซึ่งนำมาจำหน่ายภายในงาน โดยคัดสรรรถยนต์คุณภาพดี พร้อมอัดแน่นด้วยโปรโมชั่นพิเศษและของสมนาคุณอีกเป็นจำนวนมาก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณพันธมิตรที่ยืนหยัดเคียงคู่กับเรามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นทางกรุงศรีออโต้ ผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองทุกบริษัท ซึ่งนำรถยนต์มาร่วมจัดแสดงและจำหน่ายภายในงาน โดยความร่วมมือในครั้งนี้ นับเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญ และจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้แข็งแรงมากขึ้นจากความร่วมมือที่พวกเรามีให้ต่อกัน เพื่อมอบให้กับผู้บริโภคในท้ายสุด นอกจากมีรถยนต์มือสองในหลากหลาย segment แล้วด้วยกัน ภายในงานยังได้รับความร่วมมือจากบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลจำกัด ในการจัดการประมูลรถยนต์ในทุกวันเสาร์และอาทิตย์ โดยผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดการประมูลก่อนล่วงหน้าได้ สอง วัน ก่อนทำการประมูลอีกด้วย ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ไอ เอ ดอท ซี เอช ดอท ที เอช หรือ call center ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง และเช่นเคย ทางผู้จัดยังคงให้การสนับสนุนจากพันธมิตรทางการเงินจากกรุงศรีออโต้ที่ได้เข้ามาช่วย support ทางด้านอนุมัติการเงินในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองภายในงานในครั้งนี้ด้วย ให้ความสะดวกสบายรวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณพันธมิตรทุกๆท่านในความอนุเคราะห์และสนับสนุนการจัดงานบางกอกยูสคาร์โชว์ด้วยดีตลอดมาขอบคุณมากครับ